รองศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เม่งอำพันธ์และทีมวิจัยคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์ปลาหนังลูกผสมบึกสยามแม่โจ้ปัจจุบันได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเพื่อขายเนื้อปลาสดและแปรรูปเป็นไส้กรอกเพิ่มช่องทางตลาดให้มากขึ้นอีกด้วย
การแปรรูปเราเราก็อบรมไปด้วยพร้อมกับเรื่องของการเลี้ยงการเพาะขยายพันธุ์นะครับเราก็อบรมไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับเวลาเวลาเขามาอบรมเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรการแปรรูปเพิ่มมูลค่าไปด้วยนะเพราะว่าบางครั้งนี่เกษตรกรเนี่ยขายปลาทั้งตัวไม่ได้ ก็ไปทำแปรรูปในรูปอย่างอื่น
สำหรับวิธีการทำเริ่มจากบดเนื้อปลารวมกับน้ำแข็งและส่วนผสมที่เตรียมไว้ได้แก่น้ำตาลผงฟอสเฟตไขมันและเครื่องเทศเช่นผงกระเทียมผงพริกไทยและอบเชยป่นคลุกเคล้าให้เข้ากันในเครื่องกวนเมื่อส่วนผสมเริ่มเหนียวก็อาจใส่ในไส้หมูหรือไส้เทียมมัดเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ นำไปต้มที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสนานครึ่งชั่วโมงก็จะได้ไส้กรอกปลาบึกสยามแม่โจ้ซึ่งวิจัยแล้วว่ามีคุณค่าทางอาหารสูง
อุดมด้วยโภชนาการนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของกรดไขมันที่เกี่ยวกับ สุขภาพนะที่เกี่ยวกับการ บำรุงสมองนะกรดไขมันที่ว่านี้โดยเฉพาะตัวโอเมก้าเก้าครับมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ โอเมก้าหกแล้วก็โอเมก้าสามแล้วก็เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างจะเหมาะสมซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคและมีความ มีสุขภาพที่ดีนะครับ
นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นเช่นไส้อั่วปลาบึกสยามแม่โจ้ด้วยซึ่งเป็นเมนูจากปลาเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพค่ะ